สวัสดีครับผมอมรทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ มาอัปเดตกันหน่อยครับ ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับช่างภาพข่าวกีฬาบ้านเราแล้วกัน อ่ะ วันนี้ ผมไปได้ AD card เรียบร้อยแล้ว อนุมัติโดยบริษัทไทยลีกนะ AD card ที่ช่างภาพแล้วก็สื่อมวลชน จะได้นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ แบบนี้ ข้างหน้า อันนี้ข้างหน้านะ อันนี้ข้างหลัง อ่า อันนี้จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ถ่ายฟุตบอลไทยลีก แล้วก็น่าจะเป็นไทยลีก สอง สาม ก็น่าจะได้นะ เพราะปกติทุกปีเราก็ทำแบบนั้นเรามีบัตร AD card ที่ออกจากไทยลีกเราก็ไปได้ทุกลีกทุกสนามเหมือนกัน ส่วนรายการอื่นก็แล้วแต่เงื่อนไขที่เขาจะเปลี่ยนแปลงแล้วกัน ก็นี่ครับได้มาแล้วสดๆร้อนๆ วันนี้เลยผมเพิ่งไปรับมา ก็มีคนมาถามนะครับว่าทำไงถึงได้บัตร AD card ไทยลีก คือมันเป็นคำถามที่ยอดฮิตมาก เพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนก็อยากจะเข้าไปถ่าย ฟุตบอลในบอลไทยลีกของเราบอลลีกของบ้านเรา แต่ว่ามันมีกฎระเบียบอยู่ครับ คือมันเป็นกฎที่เฉพาะที่เขาว่าให้เฉพาะคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คืออย่างหนึ่งคือสื่อมวลชน อย่างแรกคือสื่อมวลชน แล้วก็สตาฟโค้ชแล้วก็อาจจะมีสปอนเซอร์หรืออะไรที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เขาจะออกให้ ก็ สุดแล้วแต่ก็จะเป็นการพิจารณาจาก ของไทยลีกนะครับ ถามว่าเงื่อนไขเป็นยังไง ผมเองก็ ไม่ไม่ผมเองก็ไม่ไม่สามารถการันตีได้เหมือนกัน เพราะว่าผมก็เป็นสื่อมวลชนคนหนึ่งนี่ก็ได้บัตรมา โดยโชคดีว่าเรามีสังกัด พอมีสังกัด ผมอยู่เมนสแตนก็ทำ AD card ได้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเขาก็เห็นว่าเราเป็นสื่อมวลชนจริง ทำงานจริง แล้วก็ไปสนามจริง เพราะฉะนั้นก็ได้บัตรมาเรียบร้อยแล้วครับ มากันที่เงื่อนไขครับ เงื่อนไขของการทำ AD card ปีนี้นะครับของไทยลีก ข้อแรกที่ผมได้รับจากทางเมลคือต้องบรรลุนิติภาวะอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับ อ่าเขาตั้งกฎมาแบบนี้เลย ส่วนข้อที่สองก็จะเป็นแบบหากเรามีการร้องเรียนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ย เขาก็สามารถที่จะระงับได้ หรือว่าจะไม่ออก ID card ให้ เขาจะพิจารณาครับ ปีต่อปีนะ AD card นี่เขาพิจารณาปีต่อปี ปีนี้เราอาจจะได้ แต่ปีหน้าเราอาจจะไม่ได้อ่าแล้วก็การพิจารณาของเขาเนี่ยเขาจะออกให้ใครเนี่ย เขาจะเป็นการพิจารณาที่ กฎจากไทยลีกพิจารณาเองถือเป็นที่ที่สุดนะ ประมาณนั้น อีกอย่างหนึ่งคือใครที่กรอกข้อมูลครบถ้วน เขาก็จะให้ ID card คนนั้นก่อน เขาเขียนว่าสงวนลิขสิทธิ์ คนที่กรอกข้อมูลครบถ้วนก่อนนะ แว่วๆมาคือปีนี้ เห็นว่าคนลงทะเบียนเยอะเหมือนเดิม แต่ว่าเขาจะพิจารณาอย่างนี้ครับ เบื้องต้นเห็นว่าเพจ ที่เขาตั้งไว้คือ ยอดไลค์ Facebook Fanpage เนี่ยก็จะประมาณ ห้าหมื่น ขึ้นไป แต่ส่วนที่ได้น้อยกว่า ได้ ไอ ดี card ไหมอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเขามีกฎอยู่แล้วว่าการพิจารณานี่ขึ้นอยู่กับ ไทยลีกเองอ่า ทางไทยลีกทางสมาคมเนี่ยเขาจะไปดูความเคลื่อนไหวว่ามีตัวตนจริงไหมมีเพจจริงไหมแล้วก็เพจนี้มีการเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับมีเคลื่อนไหวการทำข่าวกีฬาไหม หรือว่า ไม่ได้เกี่ยวกับกีฬาเลยแล้วก็ไปทำอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะพิจารณาอีกทีถึงว่าจะอนุมัติให้หรือเปล่าครับ ส่วนเอเจนซี่กับสื่อมวลชนของสโมสรเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเปิดให้ลงหลังจากนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ครับ มีคำถามมาเยอะมากพี่แล้วจะทำแบบ ไอ ดี card ต้องทำยังไงอยากจะถ่ายไทยลีกทำยังไงคือมันเป็นคำถามยอดฮิตมากก็เบื้องต้นก็คงต้องติดต่อไปที่ทางสมาคมฟุตบอลทางไทยลีกเอาครับแล้วก็เขาจะพิจารณาเอานะแต่ว่า ส่วนใหญ่เลยการทำ ไอ ดี card เนี่ยเขาสงวนสิทธิ์เฉพาะสื่อมวลชนเป็นอันดับ ต้นๆนะอ่าประมาณนี้ ก็ใครได้ ไอ ดี card ก็ขอให้โชคดีครับแล้วก็มีโอกาสเจอกัน ผมก็มาให้ดูแล้ว อืม ก็เชื่อว่ามีช่างภาพ ฟุตบอลหรือช่างภาพกีฬาเยอะแยะมากมายที่แบบอยากจะเข้าไปถ่ายไทยลีก ก็ลองติดต่อดูนะครับ ถ้าเกิดพิไทยลีกอนุมัติก็โอเคแต่ถ้าไม่อนุมัติก็ ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้ายังมี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการถ่ายภาพกีฬา เราอย่าไปมองว่าเราอาจจะต้องไปถ่ายเฉพาะ stadium อย่างเดียวอาจจะไม่ต้องแบบนั้นเสมอไปครับอาจจะเป็นการฝึกจากเริ่มจากฟุตบอลนักเรียนไหมหรือว่าฟุตบอลเดินสายสภาพแสง บรรยากาศมันอาจจะต่างกันก็จริงแต่ว่าค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับผมเองก็มาจาก บอลเด็กๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ อย่าใจร้อนครับ เราจะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆส่วนการเข้าสนามผมว่าโอกาสที่ช่างภาพจะได้เข้าสนาม ถ้าพูดตรงๆอย่างแรกคืออาจจะ มีคนรู้จักพาเข้าไป สนามอนุญาตเป็นการควบคุมของสนามที่อนุญาตอนุมัติโอเคก็ถือว่าคุณโชคดีไป อันดับสองอาจจะเป็นเกี่ยวกับการเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปที่ว่าอาจจะเป็นแบบเวิร์กช็อปสอนถ่ายภาพกีฬาฟุตบอลอาจจะเป็นตามค่ายกล้องที่เขาเปิดขึ้นมา ลองดูครับเผื่อได้รับอนุมัติเข้าไปก็จะได้สัมผัสบรรยากาศของไทยลีก ประมาณนี้เริ่มจากแบบนี้ครับส่วนใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้นะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ